สนับสนุนโดย EPON สนับสนุนโดย มิระ Discover Perfection
Menstory นะฮะสนับสนุนโดย EPON และมิราครับท่านผู้ชมฮะวันนี้นะฮะเราอยู่กลางสนามนะฮะกอล์ฟของ Vintage Golf Club นะหลุม 12 พา 5 วันนี้เนี่ย product ที่เราจะนำมารีวิวครับเป็น product ที่ตีง่ายและเหมาะกับนักกอล์ฟ amateur ที่สุดนะฮะและราคาเนี่ยจับต้องได้ครับ EPON 705 ครับ EPON เนี่ยมีด้วยกันหลายรุ่นฮะแต่ EPON รุ่นที่เราจะนำมารีวิวเนี่ยเป็นรุ่นที่ ตีง่ายและขายดีลำดับต้นๆของทาง EPON ตัว 705 เนี่ยครับข้อดีของเขาเลยหรือจุดเด่นหลักของเขาเนี่ยก็คือ forgiveness ครับ forgiveness ของ EPON ตัว 705 เนี่ยก็ดูจากขนาดใบครับ ขนาดใบเนี่ยโอ้โหเป็น cavity back ซึ่งตีได้ง่ายนะฮะแล้วก็ชดเชยเยอะ เรียกว่าท่านเนี่ยจะตีโดนตรงไหนเนี่ยลูกบอลก็ไปแน่นอน ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันว่า ตัว EPON 705 เนี่ย forgiveness จะเยอะและดีขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะลองดูครับ เราเล่นที่ระยะโดยประมาณเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันด้วยกล้อง Precision Pro NX7 Pro นะครับผมดูซิว่าวันนี้เนี่ยเราเล่นกันที่ระยะเท่าไหร่ ตอนนี้เรายิงไปแล้วครับอยู่ที่ 170 หลาครับ พอดี นะฮะ อันนี้uphill นิดๆครับ ตัวนี้เนี่ยมี slope ด้วย 173 หลา ตามลมนิดๆครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัว EPON 705 ดูครับว่าประสิทธิภาพของ EPON 705 Forgiveness จะเป็นยังไง และลูกบอลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองดูครับ ดู feeling ดู ลูกแรกตีออกไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราลองดูค่าทีเดียวครับ เดี๋ยวเราค่าเฉลี่ยดูแล้วกันว่าลูกบอลสุดท้ายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองมาดูค่ากัน นะว่าค่าตัว EPON นะฮะตัวนี้ระยะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูค่าเฉลี่ยแล้วกันว่าค่าเฉลี่ยของ EPON 705 เนี่ย forgiveness เยอะเนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าเมื่อกี้เนี่ยเราตีในระยะ170 หลาเนี่ยบอลที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างตรงทุกลูกนะฮะก็คือออกไปเนี่ยบอลเนี่ยเห็นเลยว่าตรงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูระยะและดูค่ากันแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยค่าเป็นยังไง คือ speed ครับ head speed ของผมในเหล็ก 7 เนี่ยจะประมาณ 80 นิดหน่อย แต่ตัว EPON 705 เนี่ยโอ้โหอันนี้ speed เพิ่มขึ้นมาเลยฮะอยู่ที่ประมาณ 82 กว่าๆนะฮะค่าเฉลี่ยนี่ 82.5 แล้วตัว spin เนี่ยโอ้โห ค่อนข้างดีเลยตัวนี้เนี่ย spin อยู่ประมาณ 6,500 นะฮะระยะเฉลี่ยเนี่ยก็คือประมาณ 169 นะค่าเฉลี่ยเนี่ยโอเคเลยตัว spin rate ดีนะฮะแต่ที่สำคัญเลยผมว่าจุดเด่นของทาง EPON เนี่ยที่ตีออกไป 4-5 ลูกเมื่อกี้เนี่ยคือจุดเด่นคือบอลมันตรงฮะแล้วบอลที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างจะตรงและดู shape บอลแล้วก็ดูลักษณะของบอล flight ออกไปเนี่ยก็คือบอลจะโด่งนะฮะแล้วก็ตีง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับเหล็กยี่ห้ออื่นเนี่ยผมว่าตัว EPON 705 เนี่ยตอบโจทย์นักกอล์ฟที่ไม่ได้มีเวลาซ้อมเยอะก็คือเป็น weekend golfer จริงๆนะฮะนานๆตีทีเนี่ย 705 นี่ตอบโจทย์หรือนักกอล์ฟที่ตีบ่อยแต่ต้องการ forgiveness เยอะ 705 ก็ตอบโจทย์เช่นกันฮะท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากลอง feeling หรืออยากลองว่า EPON 705 ง่ายขนาดไหนสามารถเข้ามาลองได้ที่ Art of Golf Fitting Studio นะฮะเราเปิดให้บริการทุกวันฮะยังไงวันนี้นะฝาก EPON 705 ไว้ด้วยครับ